กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านชายป่าเชิงเขา อันดูน่าร่มรื่น ลาดลงมาด้านล่าง เป็นลำธารเล็กๆ น้ำใสๆไหลเย็นเห็นตัวปลา เป็นที่ใช้ดื่ม ใช้อาบ และซักล้างของหมู่บ้าน เพราะที่นี่มีแหล่งน้ำเพียงเส้นเดียว ดุจสายเลือดใหญ่ที่ใช้เลี้ยงทุกคนในครอบครัวในหมู่บ้านแห่งนี้ ด้านล่างนั้นเป็นเชิงเขา เดินเข้าไปเป็นป่าใหญ่ทึบ ที่มีพืชพันธุ์หลายๆอย่างขึ้นดาษดื่น สัตว์น้อยใหญ่นั้นเล่าก็มีมากมายหลายชนิด อาศัยอยู่ที่นั่น ทั้งที่ดูน่ารัก ไปจนถึงดุร้าย อันตรายต่อชีวิต นั่นจึงกลายหมายเป็นว่า ชาวบ้านที่นี่นอกจากจะมีอาชีพ มีแหล่งน้ำทำมาหากิน อย่างเช่น จับกุ้งหอยปูปลากันแล้ว ก็ยังมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ ให้เข้าไปเพื่อล่าสัตว์และหาของป่า พืชผักป่า หรือน้ำผึ้งเพื่อเอาออกมาขาย เป็นรายได้เสริม จุนเจือครอบครัวอีกด้วย หมู่บ้านนี้มีหลายหลังคาเรือน พอประมาณ ต่างทำมาหากินอยู่อย่างพอเพียง ยิ้มแย้มแจ่มใส และมีความสุข ตามอัตภาพ ตามประสาชาวบ้าน ชาวสวน ทุกๆชีวิตต่างดำเนินกันไปอย่างปกติสุขตลอดมา ถ้าอยู่ๆไม่บังเกิดเหตุที่แปลกประหลาด ดังอาถรรพ์อาเพศเกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งเสียก่อน ใกล้ๆริมลำธารแห่งนั้น มีครอบครัวสามพ่อแม่ลูก มาอยู่ทำมาหากินเหมือนคนอื่นทั่วไป คือเข้าป่าหาของป่าออกมาขาย ส่วนจันดาผู้เป็นแม่ก็ได้อาศัยแหล่งน้ำจับกุ้งหอยปูปลา โดยการยกยอที่ท่าน้ำหลังบ้าน ลูกสาวชื่อว่านภา ที่หมายถึงท้องฟ้า หนูน้อยกำลังเติบโตเป็นสาวรุ่นวัย 16 หน้าตาผิวพรรณดี สวยคมขำ ที่เธอได้ชื่อเช่นนั้นก็เพราะว่า คืนที่เธอคลอดออกมาแล้วร้องไห้นั้น ก็บังเกิดฟ้าอากาศแปรปรวน สายฝนกระหน่ำรุนแรง ฟ้าผ่าลั่นเปรี้ยงแผดก้องกัมปนาททั้งที่ไม่ใช่ฤดูฝน ฝนนั้นตกลงมา3 วัน 3 คืนจึงหยุด พ่อกับแม่เห็นเกิดเหตุอัศจรรย์ดังนั้น เลยตั้งชื่อที่มีความหมายเดียวกันกับท้องฟ้าไปเลย แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มันสร้างความประหลาดใจ ตื่นตระหนกให้กับเพื่อนบ้านนักหนา ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปตามประสา ทั้งที่หวาดกลัวและหวาดระแวงสงสัยว่า จะเป็นเพราะเกิดเหตุอาเพศอะไรสักอย่าง เพราะคราวใดที่เกิดเหตุฝนตก ติดต่อกันจนน้ำท่วม หรือพายุพัดพาเอาเรือกสวนไร่นา บ้านเรือนพังพินาศ และแสงแดดแรงกล้าที่แผดเผา จนต้นไม้ใบหญ้าพืชผักเหี่ยวแห้ง จมน้ำย่อมนำมาซึ่งความเดือดร้อนสูญเสีย ทรัพย์สินของชาวบ้านคราวละไม่น้อยเลย และเมื่อมันเป็นเช่นนี้ ทั้งๆที่แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยเกิด ต่างก็สรุปเป็นเสียงเดียวกันว่า ครอบครัวของบุญมานั้นแหละ เป็นตัวนำความซวยความพินาศมาให้ทุกคน จากที่เคยต้องทนกับความสูญเสีย ตอนนี้พวกเขาเริ่มจะไม่ไหวแล้ว คิดว่าบางทีไม่แน่ต่อไปอาจจะอันตรายถึงชีวิต จนต้องหันหน้าเข้าหารือ ปรึกษาเพื่อลงมติกันว่าจะเอายังไงดี และต่างตกลงเป็นเสียงเดียวกันว่า จะต้องขับไล่ครอบครัวอาถรรพ์นี้ออกไปจากหมู่บ้านอย่างเดียวเท่านั้น ข้าทนไม่ไหวแล้ว ฝนตกหนักน้ำก็ท่วม วัวควายเป็ดไก่ก็จมน้ำตายหมด ยามลมพายุมาก็รุนแรง ถอนรากถอนโคนต้นไม้ บ้านเรือนก็ปลิวกระจาย อีกหน่อยเถอะ จะมีคนตายเกิดขึ้นจนได้ นั่นนะสิ ข้าก็ว่าไว้ก่อนแล้ว เห็นไหมล่ะ นี่มันหน้าร้อนแท้ๆ ฝนฟ้าไม่เคยจะตกสักเม็ด แต่พอนางจันดามคลอดลูกออกมาเท่านั้นแหละ ฝนมันก็เทกระหน่ำลงมาอย่างกับฝนรั่ว จริงลุง ท้องฟ้ากำลังสดใสแท้ๆ พอลูกไอ้บุญมันคลอด ฝนก็เทกระหน่ำลงมา ทั้งที่เป็นกลางวันแสกๆ แดดก็เปรี้ยงๆ ข้าว่ามันจะต้องมีเหตุอาเพศเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เอาไงดีล่ะลุงศรี ลุงเป็นหมอธรรมประจำหมู่บ้าน ลองไปดูครอบครัวมันหน่อยสิว่า มันไปทำอะไรผิดฟ้าผิดผีหรือเปล่า ลุงศรี คนที่ถูกกล่าวถึง และได้เอ่ยชื่อขึ้น เขาเป็นหมอธรรม ก็พยักหน้างึกๆ แล้วก็ว่า เออ เดี๋ยวข้าจะไปดูมันหน่อยสิ ตั้งแต่เป็นหมอกลางหมู่บ้านมา ก็เคยเห็นครั้งนี้แหละ เด็กร้องไห้แล้วฝนตกหนัก ทำไมมันแปลกๆอย่างนี้นะ ว่าแล้วแกก็เดินดุ่มๆ ไปที่บ้านบุญมากับจันดา และลูกสาวตอนนี้ก็อายุได้3 วันแล้ว เด็กนั่นร้องไห้ออกมาตั้งแต่คลอด เพิ่งจะหยุดได้วันนี้ และตลอดเวลาที่ร้อง ฝนก็เทลงมาไม่ขาดสาย สองผัวเมียคู่นี้จึงตั้งชื่อลูกน้อยว่านภา ซึ่งหมายถึงมีเหตุประหลาดมาจากท้องฟ้านั่นเอง ลุงศรีที่มาเห็นหนูน้อยแค่เพียงแวบแรกแกก็สะดุ้งเฮือกทันที แกรู้สึกได้ว่าไม่ธรรมดาเสียแล้ว ด้วยเพราะแกเป็นหมอทางธรรมมีวิชาความรู้ด้านดูเคราะห์สะเดาะกรรม แค่เห็นหน้าเด็กแวบเดียว ก็บอกทั้งสองผัวเมียว่า ลูกเองมันไม่ธรรมดาแล้วแหละไอ้บุญนางจันดาเอ้ย คืนเลี้ยงไปจะก่อให้เกิดเหตุไม่ดีแน่ๆ คอยดูอีก16 ปี มันจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ลุงแกโพล่งออกมา ฝ่ายจันดาผู้เป็นแม่ก็ตกใจมากพยายามถามลุงแกว่ามันคืออะไรแต่แกก็ให้คำตอบไม่ได้ ได้แต่ส่ายหน้าแล้วก็หันหลังลงเรือนไป บุญมาผู้เป็นพ่อก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกันที่อยู่ๆ ก็มาทำนายทายทักลูกสาวของเขาให้เสียหาย จึงตะโกนไล่หลังไปว่า ลุงลุง ทำไมมาพูดจาแบบนี้ เด็กแรกเกิดมันก็ร้องเป็นธรรมดา ส่วนฝนฟ้ามันจะตกมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรเลย รีบๆไปซะไอ้พวกงมงาย หลังจากวันนั้นมาเหตุการณ์ก็ปกติ ไม่มีอะไรผิดแปลกเลยทำให้สองผัวเมียคิดว่าสิ่งที่ลูกร้องแล้วมีฝนตกลงมาหรืออาเพศอื่นๆที่เกิดขึ้นวันนั้นเป็นแค่เพียงเหตุการณ์ปกติเท่านั้น จวบจนลุล่วงมาถึงบัดนี้16 ปีพอดีแล้ว สาวน้อยนภาก็เติบโตเป็นสาวรุ่นวัยสดใสน่ารัก ทั้งพ่อ และแม่นั้นลืมเรื่องราวที่ลุงศรีหมอธรรมแกเคยทำนายไว้หมดสิ้น วันหนึ่งนภาออกไปเก็บผักชายป่า เป็นคราวเคราะห์ที่เธอเดินไม่ระวัง สะดุดรากไม้ใหญ่ ลื่นและก็เสียหลักหกล้มจนเข่ากระแทกหิน จนได้แผลและเลือดไหลโชก เธอเจ็บปวดวิ่งร้องไห้โฮกลับบ้าน ท้องฟ้าที่กำลังมีแดดจ้าสดใส กลับมืดครึ้มดำขึ้นมาด้วยเมฆฝนตั้งเค้ามาทันที ถึงบ้านขณะที่ร้องไห้จ้า พลันสายฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา พ่อแม่นั้นก็ตกใจมากแล้วก็นึกถึงคำที่ลุงศรีเคยพูดไว้ จันดากอดลูกสาวไว้แน่นนภาก็ร้องไห้ไม่หยุด เธอเพิ่งสังเกตลูกว่าคราใดที่ร้องหนัก ฝนก็ตกหนักแรงขึ้นตาม เมื่อร้องเบา ฝนก็เบาตาม อดไม่ได้ที่จะหันไปหาสามี พี่ นี่มันเกิดขึ้นจริงๆ ลูกเราร้อง ฝนก็ตกตามที่ลุงคนนั้นแกบอก พี่เห็นไหม แรกๆบุญมาก็ไม่เชื่อดีนัก แต่พอลองสังเกตดูดีๆ ก็เห็นว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เขาต้องรีบใส่ยาให้แผลลูกจนอาการเจ็บเบาลง จนเธอหยุดร้อง ปรากฏว่าฝนก็หายสนิททันที จึงรู้สึกใจคอไม่ดีเหมือนกัน หลังจากนั้นก็เฝ้าดูว่ามีอะไรผิดแผกอีกไหม แล้วก็จริง เมื่อลูกสาวร้องไห้ฝนก็ตกลงมา เมื่อเธอมีอาการไม่พอใจโกรธเคือง พายุลมแรงก็พัดกระหน่ำ เมื่อเธอตื่นเต้นดีใจ ก็มีความสุขสดใสร่าเริง ท้องฟ้าก็สุขสดใส แดดจัดจ้า พร้อมๆกับมีสายรุ้งเกิดขึ้น และเมื่อเป็นแบบนี้มานานเข้า จนชาวบ้านเห็นบ่อยๆ จึงพากันว่าน่าแปลกและไม่ธรรมดาเสียแล้ว ต่างก็คิดว่าเป็นเพราะภูตผีหรืออาเพศเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้เป็นแน่ ต่างคนก็ต่างกลัวว่ามันจะนำความเสื่อมเสียและอาเพศเหตุร้ายมาสู่หมู่บ้านที่เคยสงบมาเนิ่นนาน แบบนี้พวกมันโดนของแน่ๆ ไม่งั้นก็เป็นครอบครัวต้องคำสาปอะไรนี่แหละ ว่าไหมทุกคน เออ นั่นนะสิ เอาไว้ไม่ได้หรอก ต้องไล่ออกจากที่นี่ เพื่อต่อไปเป็นพวกแม่มดล่ะ เดือดร้อนกันแน่ ตอนนี้ก็เดือดร้อนแล้วไม่เห็นหรือไง พืชผักที่ปลูกไว้กำลังงาม พอมันร้องไห้ฝนก็เทลงมา น้ำท่วมผักตายหมด หลายๆคนระแวงและหวาดกลัวมาก บ้างก็ว่า อยู่ๆ เห็นเธอโกรธทีไร พายุลมแรงก็หอบเอาบ้านเรือนข้าวของปลิวว่อนเสียหายหมด จึงลงความเห็นว่าต้องไล่ครอบครัวนี้ออกไปจากหมู่บ้าน เพราะอาจจะเป็นครอบครัวแม่มดก็ได้ เมื่อมีมติเป็นเอกฉันท์เป็นเสียงเดียวกันอย่างนั้น ลุงศรีที่เป็นผู้นำหมู่บ้าน ก็ต้องพาชาวบ้านเดินขบวนไปขับไล่ครอบครัวของบุญมา จันดาและลูกสาว ออกไปจากหมู่บ้านเสีย บุญมากับจันดาผู้เป็นพ่อแม่นั้น บัดนี้ยอมรับแล้วว่ามีสิ่งแปลกประหลาด เหนือธรรมชาติ เกิดขึ้นเสมอเมื่อลูกสาวมีอารมณ์แปรปรวน จันดากอดลูกไว้แน่น ส่วนบุญมาก็ออกไปเจรจากับลุงศรีและกลุ่มชาวบ้าน เอาละเอาละ ข้าเชื่อแล้ว แล้วก็ยอมรับแล้วว่า ฟ้าฝนลมพายุกับสายรุ้งแสงแดดกล้า นั่นมันเกิดขึ้น เพราะลูกสาวข้าเป็นต้นเหตุจริงๆ จันดาก็ออกมาสำทับด้วยว่า เราสามคนพ่อแม่ลูกจะออกไปอยู่ในป่า ไปตามยถากรรมของเราเองจ้ะ ว่าแล้วก็เก็บเสื้อผ้า หอบหิ้วกันเข้าไปอาศัยในป่าลึกที่ห่างไกลผู้คน โดยปลูกเรือนไม้อยู่ใกล้ๆริมสายน้ำที่ไหลลงมาจากหน้าผาน้ำตก ชีวิตสามคนพ่อแม่ลูกอยู่ท่ามกลางป่าอย่างมีความสุขตามอัตภาพ และแม้อารมณ์ของนภาสาวน้อยแปรปรวนจะมีฝนตก ลมพายุแสงแดด สายรุ้งเกิดขึ้นเหมือนเคย แต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เพราะไม่มีชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเลย แต่ผู้เป็นพ่อแม่ พยายามบนบานศาลกล่าว เจ้าป่าเจ้าเขาให้ทุกอย่างจบสิ้น หายไปเสียที วันหนึ่ง สามคนพ่อแม่ลูกก็ออกหาของป่า ผักป่าเพื่อนำมาปรุงอาหาร นภาคิดมากสงสารพ่อแม่ที่ต้องมาลำบากตรากตรำเพราะเธอ ความน้อยใจ เสียใจ จึงน้ำตาไหลร้องไห้สะอึกสะอื้นขึ้นมา พลันฝนฟ้าก็ตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก จนต้องรีบวิ่งหนีหาที่หลบกำบัง แล้วก็ไปเจอถ้ำหนึ่ง จึงเข้าไปเพื่อหลบฝนที่นั่น ทั้งสามคนได้เจอพระฤาษีดาบสตนหนึ่ง นั่งบำเพ็ญเพียรตบะอยู่ จึงได้เข้าไปกราบนมัสการ สิ่งที่ติดมือมาตอนนั้นคือผลไม้เพียงไม่กี่ผล ด้วยศรัทธาก็ได้น้อมถวายแด่ท่านฤาษี ท่านฤาษีก็พยักหน้ารับรู้ ทั้งๆที่ไม่ได้ลืมตาขึ้นแต่อย่างใด หลังจากนั้นก็นั่งเงียบอยู่สักพัก ท่านจึงกล่าวขึ้นว่า เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะ มันเป็นเวรเป็นกรรมจริงๆ ที่ต้องมาเปียกฝนจากน้ำตาของตัวเอง สามพ่อแม่ลูกฟังแล้วก็แปลกใจที่ท่านพูดออกมาอย่างนั้น บุญมาคิดว่านี่ท่านคงรู้เรื่องอะไรดี แต่ก็ลองถามดู ท่านผู้ทรงศีล ท่านว่าอะไรหรือ เราทั้งสามเปียกฝนมาแท้ๆ ทำไมถึงว่าเปียกเพราะน้ำตาตัวเอง ท่านต้องช่วยอธิบายที ฤาษีนั้นลืมตาขึ้นอย่างอ่อนโยน แล้วก็เพ่งพินิจที่ร่างทั้งสาม แล้วก็มาสะดุดที่นภา สาวน้อยลูกสาวของเขา พลางหยิบอ่างใบเล็กๆที่มีน้ำเต็ม พร้อมกับก้มลงไปดู บริกรรมคาถา สวดมนต์พึมพำ เงยหน้าขึ้นมามองแล้วก็พูดว่า มันเป็นเวรกรรมเก่าของลูกสาวเจ้า ที่โดนคำสาปจากสวรรค์ในชาติที่แล้ว นางเป็นคนหยิ่งยโส เกรี้ยวกราด ชอบดุด่าสวรรค์ นรก ว่าเป็นสิ่งที่หลอกลวงไม่มีจริง และเคยจาบจ้วงชาวบ้านที่บูชากราบไหว้ เทวาบนฟ้าว่าโง่งมงาย หากว่ามีจริงแล้วก็ขอให้เกิดอาเพศใดๆ ก็ได้เวลานางร้องไห้หรือหัวเราะ ดีใจหรือมีอารมณ์ที่มีความสุข ได้ฟังท่านฤาษีดาบสเข้าฌานมองอดีตแห่งอาเพศที่มาของนภาลูกสาวของเขา ทั้งสามนั้นตกใจมากจนต้องถามท่านฤาษีดาบสไปว่า ท่านผู้ทรงศีล พวกเราจะทำเช่นไรได้บ้าง ที่จะแก้คำสาปนั้นได้ เพราะที่ลูกสาวข้าจาบจ้วงเบื้องบน ก็เป็นชาติที่แล้วที่ลูกข้าจำไม่ได้ และไม่ได้รู้เรื่องใดๆเลย จันดาผู้เป็นแม่ก้มลงกราบท่านฤาษีแล้วก็กล่าวว่า ท่านดาบส โปรดช่วยลูกสาวของข้าด้วยเถิด เพราะคำสาปนั้นก็มาลงโทษลูกสาวข้าแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน และรังเกียจจนขับพวกเราออกจากหมู่บ้าน ถึงต้องมาอาศัยอยู่ในป่าเยี่ยงนี้ นางพูดพลางสะอึกสะอื้น คำสาปนั้นรุนแรงมาก แต่มันจะหมดลงได้ ถ้ามีรักแท้ที่เกิดขึ้นกับคู่รักของลูกสาวเจ้า ซึ่งก็ไม่ต้องห่วง อีกไม่นานเมื่อเธออายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ คนคนนั้นก็จะปรากฏในชีวิตนางเอง ช่วงนี้หมั่นทำบุญทำทานบ่อยๆ เพื่อรอเวลานั้น ทั้งสามได้ยินได้ฟังคำของท่านฤาษีก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้าง พากันกราบลากลับสู่เรือน และในทุกๆวันก็ไม่ลืมที่จะนำภัตตาหารคาวหวานมาถวายแด่ท่านฤาษี เป็นการทำบุญและเก็บผลหมากรากไม้กับเศษข้าวปลาอาหารที่เหลือไว้ให้สัตว์น้อยใหญ่เพื่อเป็นทาน ผู้ทรงศีลแนะนำเช่นนั้น เวลาลุล่วง อาการของสาวน้อยนภาก็เริ่มดีขึ้น เธอสามารถควบคุมอารมณ์ให้ปกติได้ ไม่ร้องไห้ ดีใจ หรือโกรธให้เกิดอาเพศจากธรรมชาติมากนัก เธอรอเวลาจนกว่าจะพบรักแท้กับใครสักคน สาวน้อยนภาบัดนี้มีอายุครบ 17 ปี เต็มบริบูรณ์ ความงามสาวสวยสะพรั่งดังดอกไม้ป่าที่ผลิดอกกลิ่นหอมหวานชวนพิสมัย แต่ใครเล่าล่ะที่จะมาเชยชมดอกไม้ป่าดอกนี้ คิดแล้วเธอก็ได้แต่รำพึงรำพันกับหมู่นกกาอย่างเดียวดายและอย่างน้อยเนื้อต่ำใจ เจ้านกน้อยเอ๋ย ใครกันเล่าล่ะ ที่จะมามองข้า มารักข้า อยู่แต่กลางป่า กลางเขาเช่นนี้ จะมีก็แต่เจ้านกน้อย พันไม้กับสัตว์ป่าเท่านั้น ตั้งแต่ข้ามาอยู่ที่นี่ ข้าแทบไม่เคยเห็นมนุษย์หน้าไหน ผ่านเข้ามาเลยสักคน นภา คิดในใจ พร้อมเดินชมนกชมไม้ไปตามประสา เธอเดินเพลิดเพลินเข้าไปในป่าที่ยิ่งลึกอย่างลืมตัว โดยหารู้ไม่ว่า ยังมีสายตาคู่หนึ่งกำลังจ้องมองมาที่เธออย่างหิวโหย ใช่แล้ว เสือนั่นเอง มันเป็นเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ที่กำลังได้รับบาดเจ็บ มันหาอาหารไม่ได้มาหลายวันแล้ว เสือมันเห็นเธอแล้วก็กระหยิ่มยิ้มย่องอย่างมีความหวัง ในใจคิดว่าหากได้กินหญิงสาวคนนี้สักครั้ง คงจะอิ่มได้นานหลายวันแน่ๆ มันจ้องซุ่มอยู่อย่างเงียบๆ ในขณะที่เธอกำลังหันหลังเก็บดอกไม้ป่าอยู่ พลันนั้นก็กระโจนทะยานพุ่งเข้าใส่อย่างโหดร้าย เสียงสวบสาบของใบไม้ที่เสือแหวกออกมาทำให้เธอเหลียวกลับไปมอง สายตาที่เบิกโพลงราวกับเห็นมัจจุราช เสี้ยววินาทีนั้นก่อนที่จะกลายเป็นเสือสมิงร้าย ร่างของชายหนุ่มกำยำก็พุ่งเข้ามาผลักนภาล้มกลิ้งหวุดหวิดจากคมเขี้ยวเล็บของเสือตัวนั้นไปได้ มันพลาดเป้าทะยานเข้าใส่ต้นไม้ เสียงดังสนั่น และทรุดฮวบลงอย่างบาดเจ็บและหิวโหย ชายหนุ่มที่มาช่วยไม่ปล่อยโอกาส ยกหน้าผาที่มีลูกดอกคมกริบอาบยาพิษ เตรียมปล่อยลูกศร เสือมันรวบรวมกำลังครั้งสุดท้าย กระโจนพลาดหนีหายเข้าไปในป่าใหญ่ทันที เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้ว เขาจึงได้หันมาดูสาวน้อยที่นอนบนพื้นหญ้า กับสีหน้าที่ยังตื่นตระหนก กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆ พร้อมกับช้อนตัวพยุงให้ลุกขึ้นนั่ง เธอปัดมือของเขาออกจากตัว รู้สึกเอียงอายนัก เพราะตั้งแต่เกิดมา นี่ก็เป็นครั้งแรกที่มีชายหนุ่มมาสัมผัสเรือนร่างของเธอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องจับตัวข้าหรอก ข้าลุกเองได้แล้ว ท่านเป็นใครมาจากไหน แต่ยังไงข้าก็ต้องขอบคุณท่านด้วย ที่ช่วยชีวิตข้าเอาไว้ ข้าชื่อตะวัน เป็นนายพรานป่า ออกไล่ล่าเสือตัวนี้มาหลายวันแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอมันที่นี่ แล้วเธอก็เกือบจะตกเป็นเหยื่อมันแล้วนะ ยังดีที่ข้ามาทัน ชายหนุ่มตะวันที่หน้าตาหล่อคมสัน ผิวพรรณก็ดูดีเกลี้ยงเกลา จนนภาไม่กล้าที่จะสบตา ด้วยว่ามันวาบวิวในห้วงลึกของหัวใจยิ่งนัก นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้พบบุรุษ และแถมยังได้ใกล้ชิดกันอีก อีกทั้งเขายังมาสัมผัสเธออีก เธอจึงพยายามลุกขึ้นนั่ง แต่ก็ล้มตึงๆตลอด หนุ่มตะวันรู้ดีว่าข้อเท้าของเธอนั้นเคล็ดเสียแล้ว และไม่อาจเดินไหว เผลอบ้างที่ตาสบตากัน มันทำให้ทั้งสองหวั่นไหวนัก นั่นจึงเป็นโอกาสที่ทั้งสองได้มีเวลาพูดคุยและเล่าอะไรๆต่างๆ ให้กันฟังจนดูสนิทสนม และทราบว่าเธอกำลังจะไปหาพระฤาษีดาบสที่ถ้ำ วันนี้อายุข้าครบ17 ปีแล้ว ข้าอยากไปกราบพระฤาษีแล้วถามท่านว่า ข้าจะพ้นจากมนต์ดำคำสาปนั้นจริงไหม แต่จะทำยังไงดีล่ะ ขาข้ามันเจ็บนัก ข้าคงไปไม่ไหวแน่ๆ ใช่ เจ้าเดินไม่ไหวหรอก จากนี่ไปที่ถ้ำมันไกลนักนะ ข้อเท้าก็เจ็บแบบนี้ ขืนรอหายก็คงอีกหลายวัน เอาอย่างนี้เดี๋ยวข้าอุ้มเจ้าไปเองนะ เธอตกใจมาก ไม่ไหวที่จะปัดป้องมือ อย่างเอียงอาย แต่เขาก็ดื้อดึงที่จะช้อนตัวเธอขึ้น อุ้มอย่างง่ายดาย ด้วยร่างกายที่กำยำแข็งแรง หญิงสาวอันบอบบาง ขัดขืนแต่แรก นานเข้ากลับอ่อนลง และรู้สึกอบอุ่นอย่างแปลกประหลาด ยอมให้เขาพาไปจนถึงถ้ำฤาษีดาบสแต่โดยดี เขาค่อยๆวางเธอลงอย่างแผ่วเบาที่หน้าผู้ทรงศีลที่กำลังเข้าฌานหลับตา และไม่นานท่านก็ลืมตามามองทั้งสอง แล้วก็พูดว่า ถึงเวลาแล้วที่เจ้า ได้ชดใช้กรรม ได้ชดใช้คำสาป คำสาปจากสวรรค์ที่ลงโทษเจ้ามา มันนานจนสมควรแก่เวลาที่จะยุติได้แล้ว สาวน้อยนภา เธอดีใจนักหนาที่เรื่องเลวร้ายอาถรรพ์ต่างๆ จะได้หมดสิ้นไปเสียที แต่เธอก็ต้องขมวดคิ้ว เหมือนจะติดใจอะไรบางอย่าง แล้วก็ถามขึ้นอย่างสงสัย ท่านเจ้าขา ข้ายังจำได้ที่ท่านบอกว่าคำสาปต่างๆของข้าจะถูกถอนหมดสิ้นเมื่ออายุครบ17 ปีบริบูรณ์ และมีรักแท้เกิดขึ้น แล้วตอนนี้อายุของข้าก็ถึงกำหนดนั้นแล้วจริงๆ แต่เหลืออีกหนึ่งอย่างคือมีรักแท้ แต่ว่าตอนนี้ข้ายัง ท่านฤาษีหัวเราะหึกๆ รู้ได้ทันทีว่าเรื่องที่หญิงสาวกำลังคลางแคลงสงสัยนั้นคือเรื่องอะไร ท่านจึงเอ่ยขึ้นว่า แล้วเจ้าคิดว่าตอนนี้มีชายหนุ่มเข้ามาในชีวิตของเจ้าบ้างหรือยังล่ะ ไม่ใช่หนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆนั้นหรือ เจ้าคนนี้แหละที่จะมาช่วยถอนคำสาปให้เจ้า สาวน้อยนภาก้มหน้า เหลือบดูพรานหนุ่มตะวัน ก็เห็นเขายิ้มให้ และมองมาก่อนแล้ว เธอถึงกับขวยอาย หน้าแดง ทำอะไรไม่ถูก มีอาการเก้อเก้อเขินเขิน จนพระฤาษีต้องพูดตัดบทว่า เอาละเอาละ อย่าเพิ่งอายกันเลย ถึงแม้ว่าคำสาปจากเบื้องบน จะถูกถอนไปจนหมดสิ้นแล้ว แต่ยังเหลือพิธีอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งต้องทำเพื่อเป็นการแจ้งแก่ฟ้าแก่สวรรค์ ว่าเจ้านั้นได้ชดใช้สิ่งที่ล่วงเกินมาจนครบวาระแล้ว และขอสาบาน ว่าพวกเจ้าทั้งคู่นั้นจะเป็นคู่รัก และจะรักเดียว รักแท้ต่อกัน เอาละ ทำตามนี้นะ พระฤาษีบอกให้พรานหนุ่มตะวัน หาดินเหนียวมาก้อนหนึ่ง แล้วแบ่งเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แล้วก็เอามาปั้นเป็นรูปหุ่นชายหญิงเท่าฝ่ามือ ให้ใช้ด้ายสายสิญจน์มัดรวมกัน พร้อมกับเป่าร่ายเวทมนต์คาถาลงไป บอกให้ชายหนุ่มตะวันกับสาวน้อยนภา ถือออกมายืนนอกถ้ำ ทั้งคู่อธิษฐานต่อฟ้าดิน แล้วก็โยนหุ่นดินนั้นขึ้นไปบนฟ้า ฉับพลันทันใดนั้น ฟ้าที่สดใสกลับมืดครึ้มลง บังเกิดเสียงฟ้าร้อง ฟ้าแลบเปรี้ยงปร้าง ดังกัมปนาท แล้วสายฝนอันเย็นฉ่ำก็ตกโปรยปรายลงมา เพียงชั่วครู่ก็หยุด กลับเป็นแสงแดดสาดส่องลงมาเจิดจ้า พร้อมลมพายุกระหน่ำรุนแรง แต่พักเดียวก็หยุด จากนั้นสายรุ้งเจ็ดสีที่สดใส พลิ้งพราว ก็ตีวงโค้งขึ้น แสงสีที่ระยิบระยับดูสวยงาม ราววิมาน และครู่เดียวเหมือนกันที่เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นได้สลายหายไป ฟ้าหลังฝนที่มืดครึ้มก็สว่างสดใส กลับคืนสู่ธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรที่สงบเงียบอย่างเดิม ทั้งคู่ซาบซึ้งบุญคุณกรุณาเมตตาของท่านผู้ทรงศีลยิ่งนัก จึงพากันกราบลาพระฤาษีดาบส และเดินทางกลับไปยังบ้านของนภา ซึ่งบุญมาและจันดา พ่อแม่ก็นั่งรอลูกสาวกลับมาอย่างกระวนกระวาย เพราะเกรงว่าจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีกับลูกสาวตนอีก เมื่อเธอเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ฟัง ทั้งคู่ก็โล่งอก และพร้อมรับขวัญลูกสาว และคนรักของเธอ และฝากฝังให้เขารักและดูแลเธอเหมือนพ่อกับแม่ พรานหนุ่มตะวันก้มลงกราบพ่อแม่ของเธออย่างเคารพ เขาสัญญาว่าจะรักและดูแลนภาอย่างดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะพึงกระทำได้ เมื่อฟ้าฝนที่มืดครึ้มผ่านพ้นไป ท้องฟ้าใหม่ที่สดใสก็หวนกลับมาอีกครั้ง เรือนไม้หลังเล็กๆ ถูกสร้างข้างเคียงขึ้นมาอีกหนึ่งหลัง นั่นก็คือเรือนหอของทั้งคู่นั่นเอง ทั้งสี่ชีวิตก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสืบตลอดมา ทะเลย่อมมีคลื่น ก็เหมือนชีวิตที่ย่อมมีอุปสรรค มานะอดทน เพียรพยายามเท่านั้น ที่จะฟันฝ่าผ่านพ้นลุล่วงไปได้